เวลาเราไลฟ์สดขายพระเราก็จะเอากล้องมาแนบแบบนี้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ Channel มีลูกค้าบางคนนะครับของผมที่ซื้อกล้องส่องพระไปนะครับเขาบอกว่าเอาไปใช้ในการไลฟ์สดขายพระนะครับทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราไลฟ์สดขายพระเราก็จะเอากล้องมาแนบแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นกล้อง D80 นะครับ งานแบบนี้ก็เห็นภาพคมชัดดีนะครับ สำหรับบางคนเนี่ย ก็ส่องค่อนข้างจะติด ขอบของกล้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แทบจะ เห็นกล้องมากกว่าตัวพระซะอีกนะครับ ผมอยากจะแนะนำเทคนิคนะครับให้ได้กำลังขยายมากขึ้น ให้เราเอากาวสองหน้านะครับหรือดินน้ำมันกาวนะครับมาติดกับตัว มือถือนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็แค่เลื่อนตรงก้านตรงนี้นะครับมาปิดที่เลนส์นะครับของกล้อง เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ผมก็เลื่อน ก้าน ของกล้องนะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางเลนส์กล้อง เห็นไหมครับก็จะได้ภาพแบบแทบจะไม่ติดขอบนะครับติดขอบแค่นิดเดียว แล้วเราสามารถซูมเข้าไปได้อีกนะครับ อันนี้ผมใช้กล้องรุ่นเก่านะ8ปีมาแล้ว iPhone 6 เนี่ยนะครับ มันซูมได้3เท่า เราก็ได้ภาพที่มันขยายใหญ่มากกว่าเดิมเห็นไหมครับ งานของเรามันก็จะเหนือกว่าคนอื่นนะครับ ใครสนใจกล้องตัวนี้ ติดต่อที่เพจได้นะครับ ผมขายเนี่ยคุณภาพเป็นแบบเนี้ย แบบที่เห็นนี่เลยนะครับมีความคมชัดสูงมาก